ผัดหมูสับกระปุกหนึ่ง400 กรัม 400 กรัม ปกติเราขายอยู่เนี่ยกระปุกละ 189 บาท แล้วก็ปลาสลิดต้มยำ 250 กรัม เป็นน้ำพริกแห้ง เป็นชิ้นปลาสลิดแบบฟูๆทอดกรอบเลย กินเปล่าได้กินข้าวได้ แล้วก็ไม่เผ็ดเกินไปโคตรอร่อย โคตรอร่อยเลยตอนนี้ ปกติเนี่ยเราขายชุดเนี่ยประมาณ 400 กว่าบาท แต่วันเนี้ยเราขายแค่ 380 บาท ใช่ปะวะ 380 บาทกดในตะกร้าเลย
ผมบอกให้นะ ผมเป็นคนที่กินของอร่อยอาจารย์
เออ
แล้วผม FC ผมเนี่ยเขาจะตามผมเลยบอกว่าอร่อยคืออร่อย
อืม
ไม่อร่อยผมจะเลี่ยงๆไป แต่อันเนี้ยเมื่อกี้นะผมเปิด test ก่อนผมยังไม่ได้ชิม เดี๋ยวผมรอข้าวมาชิม
ได้เลยอ๋อโปรมัน350
พอ
บาท มันลดเหลือ
350
350ในตะกร้า ใครกดได้แสดงว่ามีคูปองส่วนลดเพิ่ม ใช่ไหม
อ๋อใช่
กดเลยรอหาอะไรกด
เชื่อไหมคนเนี่ยเข้าไปเนี่ยจะพันคนแล้วอยู่ในตะกร้า
เออจะพันคนแล้วเร็วๆกด
จะพันคนแล้ว ตอนนี้ส่งฟรีด้วยเปล่าหลังบ้าน
ส่งฟรีไหม
ส่งฟรีมีไหมมีส่งฟรีไหม
ไม่ส่งฟรีก็ซื้อไปเถอะมันจะเป็นหานักหนาซื้อไปเลยกดอย่างเดียว มันจะรอหาอะไร
แล้วแต่ account ว่าส่งฟรีหรือเปล่า
นี่วันนี้พวกมันถูกหวยรถป้ายแดงอาจารย์กันนะ
เฮ้ยจริง
จริงป่ะ
ก็รถทะเบียนอาจารย์ต้องถอยมาเมื่อวันก่อน
ครับ
8887
เฮ้ย
แล้วมันก็ไปรอกันวันนี้เสือกออก872 ตัว
อ๋อ TikTok TikTok แรกออกมาแล้วเมื่อกี้ TikTok แรกออกมาแป๊บนึง
I love TikTok.
TikTok I love TikTok
อ๋อไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
กูพูดไปแล้วลืมไป
Love TikTok Love TikTok ครับ
love TikTok love TikTok นะอย่างนี้ผมไม่ฝากงี้เมื่อกี้ผมเปิดฝา ผมดมกลิ่นเนี่ย
เป็นไงฮะ
น้ำลายออกเลย
โอ้โหเป็นไง
จริงอ่ะทุกคนอ่ะดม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 
ดมกลิ่นน้ำลายออก
จริงคือแบบเฮ้ยกลิ่นมันได้
กินมันได้กินมันดี
กลิ่นมันได้กลิ่นมันได้
ข้าวสวยร้อนๆเนี่ย
ไปดูแล้วไม่เผ็ดมาก
เท่าไหร่นะ100 บาท
โอ้อะไรครับเนี่ย
โอ้ มาแรงมาแรงคนเข้าไปลุมกดอ่ะ
อาจารย์มาเมื่อกี้ทะลุแสนแล้ว
เฮ้ยอันนี้อร่อยมาก
โอ้โห
ทะลุแสนแล้ว
จริง
เออซื้อเลยเร็วๆเออซื้อเลยเร็วๆ
นั่งเฉยๆเป็นแสนอะตอนเนี้ย เดี๋ยวผมขออนุญาตนะเฮ้ยผมเอาช้อนขอช้อนกลางได้ไหมเกรงใจเดี๋ยว
ช้อนกลางตักช้อนเล็กก็ได้ครับ
คือของที่ให้มาเนี่ยน้ำพริกถ้าอร่อยนะผมเก็บ
ครับ
ของเจ้าองค์อื่นผมเก็บกินหมดผมกินเองแล้วทุกคนก็จะเห็นว่าของกินเนี่ยขาดแคลนมากที่ไลน์นี้นานๆของกินจะมา อาจารย์ของกินไม่ค่อยมา
อ๋อจริงเหรอ
จริงแต่หาของกินอยู่ตอนเนี้ยนะถ้ามีของอร่อยอย่างนี้นะคราวแล้วกุนเชียงนี่หลายพันนะ
ครับ
มีหมูนี่
200 บาท เดี๋ยวไปทีละชุดทีละชุดมา
เพื่ออยากกิน เออ
โอ้โหอาจารย์มีของเพียบเลยอ่ะ
ใช่
นี่แบรนด์อาจารย์เองนะ
คนตื่นทำใช่แบรนด์คนตื่นทำเลย
นี่
แบรนด์คนตื่นทำกดเลยในตะกร้า
มา ผมขอเทสก่อนระหว่างนี้อาจารย์สวดคนดูไปก่อน
กินหมูสับ
สวดคนดูไปก่อน
ให้ข้อคิด
ให้ข้อคิดให้ข้อคิดให้ข้อคิด
น้องหมิว
คือตอนเนี้ยหน้าที่มึงคือกดซื้อของในตะกร้าแล้วฟังกูพูดอย่างเดียว คุณการไม่ต้องพูดแดกแดกอย่างเดียวตอนนี้
ครับ
หน้าที่คือแดกเพราะกูตอนนี้กูแดกไม่ได้ มันเลยเวลากินข้าวเย็นไม่ได้
เออ
เพราะฉะนั้นตอนนี้หน้าที่คือกินให้อร่อย
ครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยรีวิวว่าอร่อยขนาดไหน
work
หน้าที่พวกมึงจำไว้ตอนเนี้ยมึงเลิกดราม่ากันได้แล้ว
เออ
จะดราม่าหาเหวแล้วก็นักหนาหัดมีสติแล้วเวลาคนจะร้องหาอะไรก็แล้วแต่กูไม่ว่าจะตรวจสอบอะไรก็ตรวจสอบไปแต่เวลาเขาทำประโยชน์กรุณาอย่าสารแหนไปห้ามเขาทำประโยชน์เพราะเขากำลังทำประโยชน์ให้สังคม
เออ อืม
มึงจะให้กูรอเงินจากทางนั้นทางนี้แล้วเมื่อไหร่มันจะรออดตายกันพอดีในประเทศเพราะนั้นตอนนี้กำลังทำประโยชน์มึงปล่อยเขาทำไปก่อนกูไม่ได้ออกมาปกป้องคนบุคคลใดบุคคลหนึ่งกูไม่ได้ปกป้องคุณกันจอมพลังถ้าคุณกันจอมพลังทำชั่วทำเลวกูก็ด่าเง่ากระดกเหมือนกันเพราะนั้นตอนนี้หน้าที่มึงคืออะไรดูว่าเขาทำประโยชน์จริงไหมถ้าเป็นประโยชน์มึงสนับสนุนส่งเสริมเขาถ้าไม่เป็นประโยชน์เดี๋ยวค่อยไปว่ากันทีหลังตอนนี้เขายังไม่ได้ทำผิดหาเหวอะไรเลยจะมาลุมด่าทำหาอะไรรอเขาทำผิดทีหลังค่อยไปด่าทีหลังก็ไม่ได้ผิดอะไรไม่ได้เสียเวลาไม่ได้เสียโอกาสอะไรเกินไปเพราะฉะนั้นตอนนี้หน้าที่มึงถ้าเห็นคนทำดีช่วยการสนับสนุนส่งเสริมเห็นคนทำชั่วช่วยการตำหนิติติงตามธรรมแล้วทุกอย่างมันจะโอเคตอนนี้กูสอนแล้วกดซื้อของกูในตะกร้าไปค่าตอบแทนด้วยจ้า
อืม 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 เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหเผลอ
ตะกร้าตะกร้า
ตะกร้ากดในตะกร้าเร็วๆ
แป๊บนึง
แป๊บเดียวทะลุ
ตะกร้าปิว
แป๊บนึง
200,000ไปแล้ว
โอ้
ตะกร้าหลุด
ตะกร้าหลุดตะกร้าหลุดรอก่อน
อ้าว
ตะกร้าหลุด
ทุกคนรอรอกดตะกร้าหลุดตะกร้าหลุด
โอ้จาน
เป็นที่โชว์เคสเรา
โอ้ย กดไปแป๊บเดียว400บ้านนะ
สุดยอด
แป๊บเดียวนะรอแป๊บหนึ่งนะทุกคนตะกร้ากดรัวจนตะกร้าหลุดอะ
อาจารย์มาคนเดียว200,000 แล้วนะ
ตะกร้าหลุดไปแล้ว
เดี๋ยวรอกลับมาเมื่อกี้400บ้านไปแล้วอะ
400 บ้านไปแล้วเหรอ
ผมว่า 400บ้านแล้วอาจารย์
โอ้
ผมว่าเนี่ยแป๊บเดียวดีไม่ดีนะถ้าผมบอก รสชาตินะ
เป็นไงฮะ
ผมว่ามีทะลุ 2,000 นะพูดจริง
โห
ถ้าผมบอกนะ
น้ำพริกหอมมาก
อ่ะ
ให้เขารีบแก้ตะกร้า
รอตะกร้ารอตะกร้าทุกคนเดี๋ยวกดติดตามไว้นะกดติดตามไว้รอตะกร้าสักครู่หนึ่ง
สักครู่เดียวครับตะกร้ารอสักครู่เดียว
มีคนไปบอกอาจารย์ไปห้อยรูปโป๊ปอะไรไม่รู้ข้างหลังอาจารย์วันนั้นน่ะดูในคลิปอ่ะ
อ๋อ
ไปบอกว่ารูปโป๊ปฟันซิด
อีสันดาน
อาจารย์บอกรูปกูเอง
ใส่ชุดขาวไม่ได้รูปกูนี่แหละจะรูปใครล่ะ
<laughs>
เช็คเน็ตให้หน่อยได้ไหม
ตะกร้าตอนนี้ตะกร้าเป็นไง
สักครู่ค่ะ
สักครู่เทคนิคหลังบ้านนะทุกคน
จ้างเบสยัง
เน็ต
ได้ครับ
เขากำลังแก้อยู่ใช่ไหม
ครับแก้อยู่ครับ
ตอนนี้นะ400บ้านในเวลาเพียงแค่หายใจวูบเดียวนะ เดี๋ยวมีมาผมว่า 2,000 อ่ะ
ด่วนด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลยใช่จ้ะ
ส่วนตัวผมนะผมคิดว่าดันไปถึงนะ เดี๋ยวรอดูแล้วกดติดตาม
ตะกร้ามีปัญหา
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงครับกำลังแก้อยู่ครับ
ไว้ เป็นไง
ตะกร้าเดี๋ยวนี้มันชอบหลุด
สต็อกถึงไหมสต็อกถึงไหมพี่
สต็อก
ถึงเอาเลย
ถึงครับถึงถึงครับ
เนาะสต็อกถึงเท่าไหร่เอาวันนี้เราคุยกันเนี่ยเอา
ได้ยัน 5,000 บ้านนู่นนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวดู FC กันจอมพลังทุกคน มีใครเคยกินน้ำพริกแล้วรอกดน้ำพริกบ้างตอนนี้ไหนพี่มาบอกผมนี้ใครรอกดน้ำพริกบ้างพิมพ์มาหน่อยโชว์พลังหน่อยดิ ใครรอกดน้ำพริกบ้าง มา พิมพ์มาบอกหน่อยดิ
ขายข้าวก่อนค่ะ ตะกร้าน้ำพริกมีปัญหาค่ะตอนนี้
ได้ เอาข้าวก็ให้อาจารย์อยู่ด้วยใช่ไหม
ข้าวมาเหรอ ข้าว
ให้อาจารย์อยู่ด้วยป่ะ
กินกับน้ำพริกได้ไหม
ได้ค่ะ กินคู่กันได้เลยค่ะ
รอ กินคู่กันเลย
ได้
แล้วแต่
อ่ะแล้วหุงไหมเขาเหรอ
หุงไปแล้วค่ะอาจารย์แต่ยังไม่เรียบร้อย
อ่ะแล้วจะแดกยังไงล่ะ
มา
แจกกับข้าวสารค่ะอาจารย์
เรามันสุก
นี่อันนี้ข้าวใครอ่ะข้าวเขาป่ะ
ไม่ใช่
ข้าว
ของเขาหุงอยู่
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะ
ช้อน
ข้าวสีสี
ใช่ค่ะ
เขาหุงอยู่ครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวรอ
ข้าวอะไรนะ ข้าวสี เนี่ยดูดิคนรอเยอะมากนะคนพิมพ์มาเมื่อกี้หลายร้อยแล้วก็ดับลงไปแล้วนะ
ดูมุมกล้อง
โอ้โหนี่มีไข่เจียว
แคบๆหน่อย
โอ้อย่างนี้นะถ้ามาอย่างนี้ไม่มาครบชุดแต่แรกไข่เจียวนะพี่อาจารย์ข้าวครบเลย
ด้วย โอ้โห
โอ้ครบเลย
นี่
ครบเลย
สวัสดีจ้
สวัสดี
สวัสดี
า
ค่ะสวัสดีค่ะข้าวมาแล้วค่ะให้อยู่ข้างหลังก็ได้อยู่ข้างหลังก็ได้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวอาจารย์อยู่ข้างผมเดี๋ยวเขาจะโงกข้างหลังอาจารย์เอา
ใช่ใช่ใช่อยู่ข้างหลังอาจารย์นี่
มา
โอ้ข้าวสุก
แหละค่ะ
อาจารย์
แล้ว
ข้าวสุกแล้วข้าวสุกแล้ว
เอามา อันนี้ข้าวของพี่กันไหนอะข้าว
ถุงข้าวถุงข้าวค่ะมาเลยถุงใหญ่
มา
โอ้โห
ถุงใหญ่
ของใหญ่เฮ้ยข้าวอะไรเนี่ย
ตะกร้าขึ้นไหมฮะ
แล้วมึงเอามาเป็นไหว้เจ้าเลยนะมาดูเนี่ย
ตะกร้าตะกร้า
ข้าวอะไรเนี่ย
ข้าวเรนโบว์ค่ะข้าวเรนโบว์
ข้าวเรนโบว์
เรนโบว์ค่ะอาจารย์เดี๋ยวถุงใหญ่มา
ถุงใหญ่ผมถือให้มา
เรนโบว์เรนโบว์
หนักนะหนักกิโลเนี่ย
ตะกร้าอาจารย์เรียบร้อยยังตะกร้าอาจารย์เรียบร้อยยัง
5 โล
ครับแป๊บนึงครับผม
ถึง10 กิโลสิคะถุงเล็กไม่ได้
ไอ้เบนถือดีกว่า
ตะกร้าหลักมา
เฮ้ยมันหนักไอ้เจ๊บ
ตะกร้าหลัก
มันต่างกันยังไงอ่ะอันเนี้ย
หิ้วถุงยืนถือ
เขาเอาเข้า showcase
โอ้โห
แม่
หิ้วทองหิ้วทองคิดว่าหิ้วทองแล้วกัน
ครับ
น่ารักมากเอาคนละถุงคนละถุงมาโชว์ให้
ไปละ
เอาบังยอมหน่อยไหม
เจ๊เลย บังเลยบังเลย
ข้าวเป็นไง ตะกร้าเป็นไง
ไม่ผ่านยังไม่ผ่าน
ตะกร้าข้าว
เอาตะกร้าข้าวก่อนก็ได้เอา
ตะกร้าข้าวมาแล้วเนาะ
ข้าวขึ้นแล้วค่ะ
ข้าวขึ้นแล้ว
ตะกร้าข้าวขึ้นแล้วน้ำพริกต้องมูไหมหรือว่าอยู่ได้
มา อยู่ได้ไหม
อยู่ได้อยู่ได้
อยู่ได้นะ
หรือเอาออกก็ได้แล้วแต่
ข้าวน้ำพริกอยู่ด้วยกัน
จริงๆมันวางได้หมดแหละ
เอาวางได้ใช่ไหม
ใช่ขอให้มันมีของวางอยู่
โอเค มาแล้วก็ถุงข้าวอยู่ไหนถุงข้าวมาเอาไปเช่ไปถุงข้าวอยู่ข้างหลัง
โอ้ชอบ
นี่เลย
ผมนี่
นี่ครับอยู่นี่ครับ
เอามาให้เห็นนี่
10 กิโลโอ้โหหนัก
ผมจะบอกเจ๊ไว้ก่อนนะ
ถุงใหญ่ ค่ะ
ข้าวเนี่ยช่องผมเนี่ยนะเขาเวลาเขากดกันนี่เขากดกันเกือบหมื่นบ้านนะ
สาธุค่ะ
โอ้โห
แต่ราคา
ต้องได้
กับโปรต้องดีนะ
ค่ะ
ถ้ากดเนี่ยเขาส่งไม่ทันเลยนะอันนั้นนะ
ค่ะได้เลยค่ะ
ไหวนะ
ถ้าหมื่นบ้านเอาไปให้คุณตันพันกิโลเลยค่ะ ให้ฟรีให้ฟรี
จะบริจาคบริจาค
ให้คุณตันฟรีบริจาคเอาป่ะสบายใจไหม
มาดีเลยครับดีเลยครับ
โอเคโอเคหมื่นบ้านหมื่นบ้าน
แต่ ราคาต้องได้นะผมบอกไว้ก่อนนะผมเตือนแล้วนะ
แน่นอนค่ะ ต้องบอกก่อนต้องบอกก่อน
จอ
ตะกร้ามาย่างข้าว
cancel
ข้าวขึ้นแล้วค่ะ
ข้าวคือแล้วมา
แม่จิ้มมี
ฮะ
เอาข้าวมา
มันติดอันนี้
ได้ฮะ
เอามาอ๋อติดไอ้นี่เหรอ
ติดบอก
อาสนะเหรอเอาอาสนะ
ติดบอกคุณกัน
ติดอาสนะ
ออกไป
อาสนะอาสนะ
ผมมีอาสนะส่วนตัว
ไหวไหมคะนั่งไหวไหม
ไหวเอามาเพื่อลูกค้าผมทำได้อยู่แล้ว
ไม่ต้องถามพี่ถามผมเนี่ยว่าไหวไหม
มาทำตะกร้าใหม่มาได้สองอันเลย
เดี๋ยวให้คุณกันดูก่อน
ทำสองอันเลย
จ้า
ข้าวอยู่ไหนอยู่ที่ไหนไม่ถามใช่ไหมถามปะ
ด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลย พี่หมุน
เล่าเองเลย
ข้าวนะคะเป็นข้าวเรนโบว์ไลท์นะคะมาจากจังหวัดกำแพงเพชรนะคะทำโรงสีมา
เล่าเลย
22 ปีแล้วค่ะ
อ๋อลงสีมาเองเหรอ
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ย
ต้องลงสิง
มา
นี่ไงคะ
เออ
ลงสีเราเคยบริจาคให้กับทหารนะคะ
ผมเห็นแล้ว
10,000 กิโล 10,000 กิโลเคยบริจาคไปแล้ว
อ่า
10,000 กิโล
อ่าอ่า
วันนี้ก็มีโอกาสที่จะเอาข้าวเรนโบว์มาให้กับ FC แล้วก็ ผู้ชมของคุณกันนะคะเราดูทุกวันดูและอินดูและอินเห็นข้าวมาขายเป็นหมื่นวันนี้ก็ต้องได้หมื่นเหมือนกัน
อ่า อ่า อ่า
วันนี้จัดโปรให้เลยนะคะ เป็นข้าวหอมมะลิคัดพิเศษเกรดพรีเมียม
อ่า
ขายส่งออกนะคะแล้วก็ขายในประเทศไทยมา 22 ปี
อืม
แล้วก็ทำส่งออกทั่วยุโรปนะคะอเมริกาแอฟริกา
อ่า
เกรดพรีเมียมนะคะบอกไว้เลยว่าข้าวของเรามีมาตรฐาน ISO
อืม
ฮาลาล อย. และก็ GMP HACCP
จ้ะ
เป็นข้าวแท้ๆนะคะไม่ใช่ข้าวผสมหรือข้าวท่อนวันนี้เราจัดโปรให้นะคะ10 กิโลหอมมะลิแบบนี้ถุงสวยๆแบบนี้เลยนะคะปกติเราขายอยู่539
อืม
บาทวันนี้เราลดให้ไปเลยนะคะข้าวหอมมะลิแท้ๆไม่หมกเม็ดนะคะ
อืม
เป็นมะลิล้วนๆ439 บาทลดไปอีก100 บาท จัดไปเลยค่ะตะกร้ากดได้เลยนะคะเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะวันอื่นไม่ขายค่ะคุณกันเฉพาะคุณ
ส่งฟรีไหม
ส่งมีไหมส่งฟรีไหม
10 โล
10 โลไม่รู้ว่าที่โปรมันขึ้นอะไรบ้าง
ส่งฟรีไหม
ฟรีไปเลยแม่
มีไหมคะมีไหมคะ
มีไหมส่งฟรีไหม
มีไหม
ฟรีส่งฟรี
มีข้างหลัง
439เป็นข้าวร้อยนะคะ
จะเล่นอาจารย์ซะแล้วจะเล่นอาจารย์ซะแล้ว เนี่ยอาจารย์ซะแล้ว เท่าไหร่นะ
439ค่ะ439 439เป็นข้าวหอมมะลิแท้ๆนะคะเกรดพรีเมียมคัดพิเศษเป็นข้าวหอมมะลิ 100% นะคะของเรามียังไงถึงแน่ใจว่าเป็นหอมมะลิมาดูที่ถุงนะคะไหนเอ่ยถุงอันนี้
นี่ฮะถุงอยู่นี่
มีนี่
เป็นข้าวหอมจัสมินตัวนี้เลย นี่ค่ะหอมมะลิแท้ๆนะคะคุณผู้ชม FC คุณกันฟังไว้นะต้องมีสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ
เอาเลยฮะ
นี่เลยค่ะเพราะว่า
ทุกถุงทุกที่ทุกยี่ห้อ
ทุกถุงโดยเฉพาะข้าวเรนโบว์
อ๋อ ครับ
ของเรามีสัญลักษณ์แบบนี้แสดงว่าผ่านการตรวจรับรองโดยกระทรวงพาณิชย์ว่าข้าวเราเป็นของมะลิแท้ๆ
เฮ้ยข้าวโคตรหอมเลยอ่ะ
เกรดส่งออกใช่และนี่เลยนะ
หอมไหม
ข้าวหอมมากเลยอ่ะ
คะมีตาพนมมือนี่เลยค่ะตาพนมมือวันนี้เราจัดโปรให้เลยนะคะลดไป100 บาทเหลือ439ลดไป100เลยนะคะกดไปเลยถ้าถึงหมื่นถุงนะคะหมื่นออเดอร์แถมให้คุณกันไปเลยค่ะ
โอ้ เท่าไหร่นะ
1,000 กิโลค่ะเอาไปบริจาค
1,000
ให้คุณกันเอาไปบริจาคทหารได้เลยเป็นพยานเป็นพยาน
ทุกคน ข้า วโคตรหอมเลยผมกินข้าวเปล่าๆนะหอมมาก
ไม่กินไม่ได้
หอมไหมคะ
แล้วเม็ดนี่คือเรียวมากเม็ดข้าวแบบเรียวสวยมาก
เรียวยาว
อ๋อโอเค
เรียวยาวสวยมากอันเนี้ยทุกคน
เม็ดเรียวยาวสวยมาก
work เลย
อันนี้ข้าวสารค่ะคุณกันดูได้เลยนี่ค่ะของมัน
10
นี่ค่ะ
โอ้โหแบบเม็ดเขาสวยมากเลยอ่ะ
เม็ดแท้ๆเม็ดสวยนะนี่หอมมะลิแท้ๆต้องเม็ดอย่างนี้โค้ดเลย
เม็ดสวยมาก เฮ้ย FC กดได้เท่าไหร่อันนี้กดได้เท่าไหร่มี
กดเลย439 FC กดได้เท่าไหร่คะ
กดได้เท่าไหร่ กดได้เท่าไหร่
กดได้เท่าไหร่อะหมื่นบาทไหม
ไม่ใช่ตอนนี้กดได้โลละกี่ไอเนี่ยถุงหนึ่งกี่ตัง
เห็นไหมสวยไหมคะ
ถุงหนึ่งกี่ตัง
439ค่ะ ข้าวหอมมะลิแท้ๆเลยนะคะหอมมะลิแท้ๆ
439 บาท 10 กิโล439 เป็นข้าวหอมมะลิส่งฟรีเฮ้ยบางคนบอกกดได้219อะไรอ่ะ
39 ค่ะ โอ้โห
เออนั่นน่ะสิเห็นในตะกร้ามันขึ้น 209
219
มีโปรมันมีส่วนลดนะคะในตะกร้ารู้สึกจะมีส่วนลดอยู่
ก็มี
มี3ราคา
อ๋อมี3
219 เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่
อ๋อ219ข้าวไรซ์เบอร์รี่มี3ชนิดค่ะมี3ชนิด
เดี๋ยวนะ 219เป็นข้าวไรเบอรี่น้ำหนักเท่าไหร่
2 ถุง2ถุง2กิโลค่ะ
อันนี้เหรอ
ใช่เป็นข้าวเกษตรกร
อันนี้ 2ถุงใช่ไหม
ฮะ
อัน
ตะกร้ามีปัญหาค่ะ
ตะกร้า
ข้าวมีปัญหา
ข้าวมีปัญหา
ตะกร้าติด
มีปัญหาไง
บินอีกแล้ว
น้ำพริกก็ติด
ทำไมตะกร้าบินน่ะบินเพราะอะไรอ่ะ
ตะกร้าบินเพราะอะไร
อุ้ย
เป็นที่ตะกร้าพี่เลยครับ
อ้าวเหรอ
เอาลองเข้าไปดูก่อนนะ
เดี๋ยวแก้ตะกร้าใหม่
เอาเหรอ
สักครู่เดียวฮะ
ต้องให้ทำตะกร้าแป๊บนึงโอ้กำลังพุ่งเลยเมื่อกี้คนกำลังพุ่งเลย อาถรรพ์เลยตอนนี้
อันนี้โรงงานนะคะโรงงาน
ตอนนี้สดๆจากโรงงานเหรอ
ใช่ค่ะอันนี้โรงงานค่ะ
โอ้โห
สดๆเลย
ใช่ค่ะ
ไม่แล้วโรงงานเขากำลังเขาขายข้าวหรือเขากำลังเต้นกันอยู่เลย
เขาเฮพี่อ่ะ
ทำไมเขากำลังเต้นกันอยู่เลยตอนนี้
เฮคุณกันค่ะ
เอาเหรอ
ชูได้แป๊บเดียว
อาจารย์เบียร์ของแรงมากเลย
ฮะอ๋อแป๊บเดียว โอเคอ่ะแม่ TikTok วันนี้ TikTok นี่ sensitive มากนะ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนจากตะกร้าเป็นกระโถน
เอาทุกคนเดี๋ยวทุกคนกดติดตามไว้แล้วรอกดตอนนี้มีข้าวน้ำพริกมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตะกร้าเป็นไง
รอแป๊บนึง
กำลัง
บ้านทำตะกร้าใหม่
หลังบ้านกำลังทำตะกร้าใหม่มีอะไรอีกเอามีอะไรที่ขึ้นมาได้เลยไหมตอนนี้
ได้ไหมสลับได้
เออสลับก่อนไหม
น้ำพริกได้ไหมฮะน้ำพริกได้ยัง
น้ำพริกยังไม่ได้เหมือนกันทำไมวันนี้เกิดอะไรขึ้น
ตะกร้าไม่พร้อมเลยค่ะเดี๋ยวรอเอา
ตะกร้าเปรี้ยว
ได้เลยค่ะเดี๋ยวขึ้นตัวอื่นก่อน
เออเอาตัวอื่น
มีอะไรอ่ะ
ดูให้แป๊บ
กุนเชียงมีไหม
เป็นของกินนะคะ
โอ้ยแล้วเมื่อกี้กำลังไหลเลยนะน้ำพริกก็กำลังไหลเลย
หน้าเจ๊แหละ
น้ำพริกแป๊บเดียวพุ่ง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 ขึ้นไปแล้วแป๊บเดียว ดูสิ เอาทุกคนเดี๋ยวติดตามไว้ก่อนนะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งกำลังจะเอาน้ำพริกแล้วคนเรียกร้องน้ำพริกพิมพ์มาหลายร้อยแล้วเนี่ยตอนนี้
ใช่
ดูสิตะกร้าเกิดอะไรขึ้น
ดูแหละ
งั้นเดี๋ยวเราพักก่อน
ได้
ได้ครับ
เดี๋ยวให้คนอื่น
ได้ครับทำไมน้ำพริกเกิดอะไรขึ้น
ดื่มน้ำก่อน
เสียดายอ่ะ วิ่งมากเลยอ่ะ
อาจารย์อย่าเพิ่งกลับนะอาจารย์
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะอาจารย์นะพักดื่มน้ำก่อน